ถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งพร้อมเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอายุตอนนี้เขาได้สี่สิบสามวันนะครับผมชุดที่หนึ่งก็คือบริเวณพื้นนะครับเขาจะออกมาแบบนี้นะครับผมโอ้โหดูสิครับผม ผลผลิตของเราได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วนะครับปลูกผักบนคะนาคะนาทองคำปลูกพร้อมกับการหว่านกล้าแปลงนี้นะครับตอนนี้ก็แปลงนี้ก็ปักดำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ เหลือไว้ รอดูแลแค่นั้นแต่ว่าถั่วฝักยาวของเราได้เก็บผลผลิตแล้วครับนี่คือถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งนะครับผม ถั่วฝักยาวสมชื่อจริงๆครับโอ้โหดูฝักนี้นะครับยาวมาก โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาวัดความยาวกันนะครับว่าเขายาวเท่าไหร่โอ้โหถั่วฝักยาวยาวสมชื่อเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมดูความดกของเขาดิครับเขาจะออกชุดแรกก็คือบริเวณพื้นเลยครับผมลากพื้นมาแบบนี้เลยครับผม ลากบริเวณพื้นอย่างนี้เลยครับผมถั่วฝักยาว สี่สิบสามวันพร้อมเก็บผลผลิตนะครับผม โอ้ชุดที่สองชุดที่สามก็กำลังจะ เลื้อยขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดแรกก็อยู่บริเวณพื้นนะครับก็จะออกบนพื้นตรงนี้ชุดที่สองก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับชุดที่สามก็อยู่ตรงบริเวณตรงโค้งตรงนี้อันนี้แค่ หนึ่งด้านนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้านอีกด้านอันนี้แค่รอบนอกนะครับผม พาไปดูรอบนอกนะครับผมอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับผมโอ้โหฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยครับผม ฝักเล็กก็ขึ้นมาข้างบนด้วยอันนี้ก็ฝักข้างล่างครับผม เมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมถั่วฝักยาวแปลงถั่วฝักยาวของเรา ปลูกผักบนคะนาคะนาทองคำปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ได้รดน้ำจริงๆนะครับ ก็คือตั้งแต่ปลูกมาเห็นไหมครับแปลง ทุ่งนาของเราก็จะมีน้ำ โดยรอบทิศทางนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีน้ำเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับผมคือข้อดีของการปลูกผักบนคะนาคะนาทองคำนะครับผมชุดที่หนึ่งจะออกบริเวณ พื้นแบบนี้นะครับผมส่วนชุดที่สองก็จะออกบริเวณตรงกลางเห็นไหมครับเขาก็เริ่มติดดอกออกผลชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับผม มาดูชุดแรกกันโอ้โห ดูสิครับผมอันนี้คือชุดแรกนะครับ ถั่วฝักยาวปลูกเอง ปลูกเองก็สะออนเองนะครับผม ฝักใหญ่มากถั่วฝักยาวของเรา โอ้โห ถั่วฝักยาวปลูกเองสะออนเองครับผม มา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 ครับ ต้องปลูกแล้วครับจังหวะนี้ ถั่วฝักยาวปลูกแล้วได้ทานแน่นอนปลูกเองทานเองอร่อยเองปลอดภัยเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลองปลูกดูนะครับปลูกแล้ว รับรองว่าผลผลิตของเรา เยี่ยมแน่นอนอร่อยปลอดภัยไร้เคมีครับผมถั่วฝักยาว ลองปลูกดูนะครับผมว้าว